With Hi, kids. Here is a fun song to help you learn the days of the week. Mother Hen is going to sing it for us. Let's listen. Monday. after mother hen Here we go Monday Monday Tuesday Tuesday Wednesday Wednesday, Wednesday Thursday Thursday Friday Friday Saturday Saturday, Saturday Sunday Sunday the days of the week Great job Now let's sing it quietly Monday Monday Tuesday Wednesday, Wednesday, Thursday, Thursday, Friday, Friday, Saturday, Saturday, Sunday, Sunday, the days of the week. Well done! Now, let's try it really loud! Monday. โดยเพลงนี้มีชื่อว่า Months of the Year Song Months ที่แปลว่าเดือน of the year ของหนึ่งปี Song เพลงโดยเพลงจะสนุกแค่ไหนเราไปฟังกันเลย Hi kids! Do you know the months of the year? Here's a song to help you remember all 12 months. Mother Hen is going to sing it for us January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Now, let's sing along with Mother Hen. Here we go January, February, March, April, May. Job. Now, let's sing it quietly January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. January, February, March, April, May, June, July september october november december fantastic now let's sing it really loud january february march april may june july august september october november december january february march april may September, October, November, December. Outstanding! Now that you know the song, let's try it really fast. Are you ready? Here we go. Tuesday Thursday Hello everyone! สวัสดีนะคะทุกคนเมื่อกี้เราฟังเพลงของวันและเดินไปแล้ว d a y and months days and months วันและ เดือนไปแล้วทีนี้เรามาฝึกเขียนกันนะคะเห็นไหมวันแรกนี้ทิชเชอร์ตำลึงฝึกให้เป็นของวันจันทร์วันจันทร์ที่10มกราคมพศ2 5 6 4วิธีการเขียนนะคะก่อนอื่น er, เรามาดูก่อนเลยในเรื่องของวันวันอะไรวันจันทร์วันจันทร์เราเรียกว่าอะไรคะวันจันทร์ลองร้องเพลงสิ Monday วันแรกเลยคือ Monday Monday เขียนว่ายังไง Monday. O N D A y. Monday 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 วันจันแล้วก็เขียน Monday ลงไปเลย Monday ที่เท่าลหาย Monday ที่10แล้วก็เขียน Number 10ลงไปเขียนเลข10ลงไปแบบนี้ต่อไปเป็นเรื่องของเดือนเดือนก็คือมกราคมวิธีการเขียนมกราคมเขียนว่ายังไงเดือนแรกลองร้องเพลงสิ January เดือนแรกเลยก็คือ January เราก็เขียน January ลงไปเลย J A N U A R oh, Y ได้แล้ว January January มกราคมทีนี้เราก็ได้ครบแล้วทั้งวันและเดือนเรียบร้อยต่อไปปีพศสอ6 4เราแจะมาเขียน2564ลงมาตรงนี้ไม่ได้ฉะนั้นเราต้องเขียนให้กลายเป็นปีของ ต่างประเทศปีของสากลก็คือเขาเรียกว่าปีออคศคริสตศักราชปีคศจะล่าช้ากว่าเราปีคศที่ตรงกันกันกบปี2564ก็คือ2021 2 0 2 1ให้ล็อกเขียนแบบนี้ไว้เลยนะคะเอาต่อไปนะคะที่เชฟตำเึงให้เป็นวันศุกร์วันศุกร์เรียกว่าอะไร ลองร้องเพลงดูสิคะ Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday วันศุกร์อยู่วันที่ห้าก็คือ Friday Friday เขียนยังไงลองเปิดโน้ตบุ๊กดูสิคะลองเปิดสมุดดูนะคะที่เราเคยเขียนไว้ F R I D A ว h y ได้แล้ว Friday Friday วันศุกร์วันศุกร์ที่เท่าไหร่วันศุกร์ที่1 5 5 5 5แล้วก็เขียน15ลงไปเลยต่อไปเดือนเมษายนเมษายน,ายนเรียกว่าอะไรเราลองนับเดือนเป็นภาษาไทยก่อนมกราคมพามีนาเมษายู่เดือนลำดับที่4เดือนลำดับที่4ลองท่องเป็นภาษาอังกฤษดูลองเป็นภาษาอังกฤษ January February March April อ่าได้แล้วก็เดือน April April A P R I L April เมษายน แอรเปาเมษายนใครหาเดือนไม่เป็นนะคะเปิดโน้ตบุ๊กตัวเองที่เขียนคราวที่แล้วได้เลยโน้ตบุ๊กก็คือสมุดนะคะต่อไปปีพศส5 6 4แปลงเป็นคริสตศักราชก็คือ2021 2021นั่นเองอาจจะยากหน่อยนะคะแต่ค่อยๆทำไปที่เช่าตำเริงให้แค่4ข้อนี้นะคะต่ให้ตั้ง หคะแนนแนะ่คะแนนและ1ข้อและอีกหนึ่งคะแนนคือความเรียบร้อยและสวยงามของลายมือเข้าใจใช่ไหมทีนี้เราค่อยๆทำนะคะที่เชิ์ตำลึงจะให้การบ้าน4ข้อนี้เป็นเหมารวมของคาบวันนี้กับวันพรุ่งนี้เลยให้เวลาในการคิดการเขียน ก็อาจจะต้องเขียนเยอะขึ้นมาด้วยคัดทั้งวิภาษาไทยแล้วก็มาแปลงเป็นภาษาอังกฤษเข้าใจนะคะตั้งใจนะคะอย่างเช่นอ่า number 1 n ข้อหนึ่งที่เชิ์ตําเึงให้วันอังคารที่12พฤษภาคมพศส5 6 4เราก็มาเขียนลงที่บรรทัดนี้บรรทัดนี้นะอ่าแล้วต่อไป Number 2, Number 3, n u m b e r 4ข้อ2ข้อ3ข้อ4ก็ค่อยค่อยทำมาเรื่อยๆโอเคไหมใจเย็นเย็นเราเคยเขียนวันไว้ที่โน้ตบุ๊กสมุดแล้วแล้วก็เดือนเขียนไว้ที่สมุดแล้วเหมือนกันเราสามารถเปิดดูได้แล้วค่อยคเขียนโอเคไหมโอเคนะคะค่อยคเขียนและหลังจากนั้นเราต้องเขียนวันที่ให้เป็นเพื่อเริ่มงานต่าง โอเคโอเคทุกคนสู้ๆนะคะสี่ข้อเท่านั้นอึ๊บเดียวที่เช่าตำลึงให้เวลาวันนี้กับวันพรุ่งนี้ถ้าหากไม่เสร็จก็เมารวมวันเสาร์วันอาทิตย์ไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีของพ่อแม่สู้ๆคะ่ะ Good bye